อยู่ใน
คนเยอะมาก
ติดต่อสอบถามและบริการ
นี่ขนาดยังไม่มืดนะนี่ แค่เย็นๆประมาณ สามสี่โมง
อาหารแห้ง
คนเยอะมากเลยครับ
มันพืชน้ำชาสินค้าตะไคร้ใบมะกรูด
นี่ โอ้ดูโซนนี้นะครับนี่
ขอน้อมรับด้วยความยินดีเพราะปรุงแต่งอาหารถวายพระสงฆ์
นี่ทอดมัน ทอดมันทอดมันปลาเห็ด
และเป็นคณะกรรมการที่มาปฏิบัติหน้าที่
โอ้นี่ดูคนนี่ครับ <coughs> นี่ปังเวอร์
ในงานเทศกาลปิดทองประจำปีพุทธศักราช
ดูคนนี่ครับดูคนเนี่ย
สองพันห้าร้อยห้กสิบแปด
โอ
จึงขอประชาสัมพันธ์กราบเรียนเรียกทราบโดยทั่วกันในวันนี้
บรรยากาศคนเยอะมากเลย
วันที่หกนี้ก็คือเป็นวันที่
นี่
เดี๋ยวหลวงพ่อไปให้พี่น้องชาวจังหวัดนครปฐม อำเภอนครชัยศรีอำเภอสำราญ
นี่ อันนี้เป็นปังเวอร์ครับปังเวอร์
ได้สรงน้ำองค์หลวงพ่อองค์จำลอง
สวัสดีครับ เมื่อกี้เรา คลิปที่แล้วเราไหว้หลวงพ่อไร่ขิงที่อุโบสถนี้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอกครับ นี่เราจะออกไปด้านนอก นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินที่ตลาดนะครับ ไปเดินที่ตลาด ครับ เดี๋ยวเราไป เดินที่ตลาด กันสักหน่อยนึงนะครับ คลิปต่อไปนี้ครับ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะมาเดิน ตลาดในงานแล้ว นี่ครับ คนเยอะมากเลยดูครับ คนเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปชมในซอยนี้ก่อนนะ ซอยแรกเราคงไม่เข้าไปนะ นี่ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปชมโห คนเยอะมาก เนี่ยนี่เป็นเก่าลักเนาะ คนเยอะมากเลยครับเนี่ย โอ้ คนเยอะมากเลย นี่ ซอยก็ จะมีขายของต่างๆนะ นี่ครับ อืม โอ้แต่ซอยนี้ก็จะเป็น ขายของพวกเครื่องใช้นะครับนี่พวกเครื่องใช้พวก เสื้อผ้า ของ ตกแต่งอุปกรณ์รถ นี่ครับของ ก็จะเยอะ <coughs> มีเยอะหลายร้านมากครับนี่ครับ นี่ อืม เดี๋ยวเราเข้ากันในซอยนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยเดินวน เดินวนออกไปทางด้านนู้นเนาะ ไปดูด้านของกิน นี่
ชุดกีฬาแบรนด์อนาล็อกกับเสื้อกีฬาคุณภาพห้ลายแบบหลากสไตล์สำหรับ
นี่ โอ นี่นี่เป็นเสื้อผ้าเสื้อผ้า นี่เสื้อผ้า
ขะรูปขะลายได้นะคะ
นี่ครับดูให้ดูบรรยากาศ
มีกระจกห้าสิบบาทเต็มหน้าจอครับ
อืม
เคสโทรศัพท์หกสิบบาทสองชิ้นร้อยครับ
อืม เดี๋ยวเราเดินออกไป
ขะรูปขะลายได้นะคะ
เลี้ยวขวาไปดีกว่า
มีกระจกห้าสิบ
หารุ่นอะไรทำได้นะครับ Oppo หรือ vivo ครับรุ่นไหนครับ
โซน
จอครับ
พี่ เอ ศูนย์ สอง S
โซนนู้นก็จะเป็น
เคสโทรศัพท์หกสิบ
นี่ดูไฟ
พวกเครื่องเล่น
นี่
สองชิ้นร้อยครับ
แน่
เดี๋ยวเราคงไม่
เฮ้
รูปขะลายได้นะครับ
เข้าไปนะ นี่
มีกระจกห้าสิบบาทเต็มหน้า
ไก่
นี่
จอ
ติดฟิล์มแกะเคสออกเอาเพียงใส่ด้านหลังขึ้นเครื่องอย่างเดียว
อันนี้ก็จะเป็นของกินแล้วเนี่ย
สิบบาทสองชิ้นร้อย
ติดจอห้าสิบบาทอ่ะยาครับมาเลย
อืม
ขะรูปขะลายได้นะครับมีกระจกห้าสิบ
มีกี่อย่างครับ
อันนี้ร้านลูกชิ้นนะครับร้านลูกชิ้น
เคส
โอ้
หกสิบบาทสองชิ้นร้อยครับ
ร้านเยอะมากเลยอันนี้จะเป็นร้านพวกก๋วยเตี๋ยวร้านขายของร้านขายของกินนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราเดินเลยไปเลยดีกว่า นะครับ โอ้คนเยอะครับคนเยอะมาก นี่อันนี้เป็นพวกกะเพรากล่องนะ นี่ กล่องละยี่สิบครับนี่ กล่องละยี่สิบ ดูคนดิครับ คนเยอะมากๆเลย โอ้ คนเยอะมากๆเลยครับ นี่ครับคนเยอะ คนเยอะจริงๆเลย นี่เดี๋ยวเราเดินต่อไปก่อน โอ้นี่ เป็นร้านขายหอยนี่ ร้านขายหอย <coughs> อีหอยโข่ง อันนี้ก็จะเป็นร้านพวกนั่งกินนะครับ โอ้ เดี๋ยวเราเดินมาตรงซอยกลางเลยดีกว่านี่นี่หอยทอดเนี่ย นี่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นร้านพวกร้านกะละแมนะ โอ้ ของขายเยอะมาก คนก็เยอะ นี่ครับดูครับนี่กะละแมดั้งเดิม มีทุกอย่างเลยนะครับ โอ้โหคนเยอะมาก เราคงดูได้ไม่ทั่วทุกซอยแน่ๆ อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่ออกทางประตูทางหน้าวัดนะครับ <coughs> ดูบรรยากาศคน เดี๋ยวเราเดินวน เดินวนยังไงดีครับดูคนดีครับ <coughs> คนเยอะมากเลยครับวันนี้ อันนี้เป็นข้าวหลามครับนี่ข้าวหลาม โอ้ย คงเดินไปเรื่อยๆดีกว่าเนาะ นี่ครับคนเยอะมากเนี่ยตอนนี้ แอดมินก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะแอดมิน ค่อนข้างจะเจ็บคออาจจะพูดน้อยหน่อยนะ จะดูบรรยากาศกันแล้วกันนะว่าคนเยอะขนาดไหน นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ประมาณ สี่โมงกว่าแล้ว คนเยอะมากเลย เออ ไม่สะดวกที่จะพูดคุยดูร้านไหนร้านไหนเลยเนาะ <coughs> อืม ก็เดินดูเป็นบางร้านไปก็แล้วกันนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นร้านซูชิ ซื้อสิบแถมหนึ่งนี่ครับ ซูชิซื้อสิบแถมหนึ่ง โอ้ คนเยอะมากจริงโอ้นี่ดูเบิร์น เบิร์นอย่างเมาเลยอย่างเมามันนะครับ โอ้ยอันนี้เป็นร้าน ลวกจิ้ม <coughs> ลวกจิ้มครับลวกจิ้ม โอ้ นี่อันนี้เป็นขนมปังแลบลิ้น ขนมปังแลบลิ้น คนเยอะมาก ดูคนเยอะ แอดมินบรรยายไม่ถูก คนเยอะมากจริงๆนะครับนี่วันนี้ <coughs> วันอาทิตย์คนเยอะมากเลยนะครับ นี่ข้าวปลุกงาคุณยายข้าวปลุกงา อืมอันนี้ป๊อปคอร์นครับ ป๊อปคอร์นป๊อปคิง นี่ครับ ป๊อปคอร์นป๊อปคิง โอ้โห แอดมินบรรยายไม่ถูกครับ นะครับ คนเยอะ <laughs> และแอดมินก็เจ็บคอด้วย ต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่ มันมีทางไปโบสถ์ถ้าใครจะไปไปซอยนี้ก็ได้ นี่ นี่ครับ นี่เรามาดูตรงนี้ดีกว่านี่ <coughs> อันนี้หมูย่าง หมูย่าง นะครับหมูย่างเมืองสุพรรณครับ น่ากินมาก โอ้ <coughs> เดินซ้ายเดินขวาเลยอันนี้ก็เป็นแมลงทอด นี่ครับ เราก็ จะไปแบบตาม <coughs> ตามใจเราไม่ได้เลยคนคนเยอะ ร้านไหนว่างเราก็เข้าไปเนาะ นี่ ดูครับอันนี้ก็จะเป็นร้านข้าวเหนียวหมู นี่ มาลองหมูกัน
พระโอสถก็คือที่ศาลาจตุรมุข
เออ โอ้
แล้วก็ท่านที่มีความประสงค์จะ
เยอะมากเลยคน อันนี้เป็นร้านน้ำพริกน้ำพริกแมงดา นี่น้ำพริกแมงดาครับนี่ นี่จอปู มันญี่ปุ่นหวาน <coughs> โอ้ คนเยอะจริงๆ นี่ครับดูดูภาพไปก่อนกันแล้วกันนะ ดูภาพไปก่อนกันแล้วกัน เสียงแอดมินไม่มีนะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเดินออก <coughs> เดินวนออกนี่ นี่อันนี้ก็จะเป็นจุด ทางออกอีกจุดหนึ่ง นะครับ เราเดินวนออกเส้นเมนกลางนะครับนี่ นะครับ นี่อันนี้เราก็เดินออกมาทางโซนนี้ เดี๋ยวเราจะเดินย้อน
บูชาหลวงพ่อจะเป็นประมาณ
เดินย้อนกลับไปทางด้านนู้นตรงนี้จะ เป็นจุดทางออก
เราของเรา รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้น ต้น
นี่ครับเราก็เดินวนมาถึงตรงนี้ก็เป็นประตูทางออกอีกทางหนึ่งนะ นี่เดี๋ยวเราจะเดินย้อน <coughs> กลับไปทาง <coughs> ทางเดิมนะครับ
พระอุโบสถ
จะเดินย้อนกลับออกไปทางเดิม
เพราะว่าอัญเชิญหลวงพ่อตอนนี้ หลวงพ่อวัดองค์จำลองได้
นี่ โอ้ตรงนี้เป็นโซนนั่งกิน
ถูกอัญเชิญโดยเทศบาลเมืองไร่
เดี๋ยวเราเข้าไปทางด้านโซนกลางดีกว่านะเดี๋ยวเราไปทางโซนกลางดีกว่า
พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครปฐมกรวดน้ำ
ครับ
ที่เขาเปิดประมาณเชิญ
นี่ นี่
นี้ อัญเชิญประดิษฐานในวัดนอก
ดูคนครับเยอะมาก
วันพรุ่งนี้
คนเยอะร้านเนี่ยแน่นทุกร้าน
สี่นาฬิกาโดยประมาณ ก็จะเป็นเวลา
นี่เราก็เดินย้อนกลับมานี่
หน่วยงานเทศบาลเมือง
นี่อันนี้เป็นผัดไทยนะ
พร้อมด้วย
นี่ หอยทอดผัดไทย
การชุมชนและชาวชุมชนตำบลไร่ขิง
นี่ครับดูคนนะครับ
กลุ่มผู้สูงอายุก็จะได้จัดเป็นพิธีอัญเชิญหลวงพ่อทางน้ำมาสู่
นี่ คนเยอะจริงๆเออชมบรรยากาศไปก็แล้วกันนะ
ท่าน้ำหน้า พระอุโบสถวัดไร่ขิงในวันพรุ่งนี้เวลาสิบ
แอดมินอาจจะพูดได้ไม่ครบ
สี่นาฬิกาเศษแล้วก็จะมา
นี่อันนี้เป็นพวกแมลงหอยทอดต่างๆนะ นี่ครับ
ในเวลาประมาณสิบห้านาฬิกา
ใครชอบก็มาเที่ยวมาชมมากิน
วัดปล่อยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมสัจจิรานุวัฒน์และคณะสงฆ์
มาชิมได้นะครับ
พร้อมด้วยคณะกรรมการคณะกรรมการข้าราชการพ่อค้าแม่ค้าพี่น้องประชาชนทั่วไป
นี่ เดี๋ยวเราจะเดิน
ก็จะมาร่วมพิธีอัญเชิญหลวงพ่อขึ้นจากแพ สู่หน้าพระอุโบสถ
มาครับเดี๋ยวเดินเข้าซอยนี้
ห้านาฬิกา
นี่เมื่อกี้เมื่อกี้เราเดินเข้ามาดูตรงนี้แล้ว นี่มีหอยต่างๆเนาะ นี่
พิธีจะ
โอ้นี่ก็หลามข้าวหลามกระบอกละสี่สิบ
มีการสมโภช
นี่
การแสดง
อันนี้ผัดไทยข้าวผัดต่างๆเนาะ <coughs> โน่นนี่ก็มีข้าวแกงข้าวแกง ข้าวแกงต่างๆอากาศก็ค่อนข้างจะร้อนคนก็เยอะแต่ซอยนี้คนไม่ค่อยเยอะแล้ว <coughs> นี่ นี่เราก็เดินมาเรื่อยๆ เขากว้างมาก บางจุดคนแน่นเราก็ไม่เข้าไปนะ นี่อันนี้ก็มาตรงโซนอุโบสถนะครับ <coughs> โอ้อันนี้เป็นเชฟฟอนชิฟฟ่อนเค้กนะครับเนี่ยชิฟฟ่อนเค้ก คนก็เยอะ ขายดี นี่ <coughs> อันนี้ก็จะออกมาตรงนี้ละ จุดที่ไปทางอุโบสถเป็นเมนเป็นเมนกลางนะครับ นี่ครับ <coughs> นี่ ดูคนดิครับดูคน คนเยอะมากเลยครับดูครับ เออเดี๋ยวเราเดินออกไปทางด้านนอกแล้วไปปิดคลิปตรงนู้นดีกว่านะครับ คนเยอะครับวันนี้ แดดร้อนละ ร้อนมากอากาศก็ร้อน นี่ครับ ทางด้านนี้ก็จะไปทำบุญนะครับที่อุโบสถนะครับ ทางด้านนี้ <coughs> ทางด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าร้านขายอาหารต่างๆนะ <coughs> อันนี้เป็นพวกดองปลาส้ม ดองปลาส้มต่างๆครับ นี่ อันนี้ก็ปลาไข่ ปลาไข่ปลาหมึกต่างๆครับ เก๋าลัก นี่ครับอันนี้เป็นปลาหมึกไข่หมึกนะครับ ไข่หมึกปลาหมึก นี่เดินย้อนกลับมานี่เป็นเก๋ารัก เก๋ารักมีกรอบ นี่โอ้ ร้านเยอะมาก แอดมินก็เจ็บคอบรรยายไม่ค่อยถูก
งานบุญมหา
นี่ครับอันนี้ก็เป็นร้านขนม ขนมไทยหม้อแกงกะละแมเขาย้อยเพชรเจริญยิ่ง ครับ
ท่านใดมีความประสงค์ที่จะถวาย
เยอะแยะเลย น่ากินทั้งนั้นครับนี่
สิ่งของเข้าโรงครัว ก็ให้ไปติดต่อที่อาคารห้าชั้นเฉลิมพระเกียรติ
แอดมินก็จะมาถ่ายให้ดู
ทางด้านตะวันออก
ในโซนที่คนไม่ค่อยเยอะนะ
ตรงนั้นจะมี
นี่ครับหม้อแกง
ท่านกำนันชาตรีสุขถาวรวิยาวัจกร
สามถาดร้อยครับ
หลวง เป็นประธานในละในโรงครัว
นี่ครับ
พบใครที่อยู่ใน
นี่ คนเยอะมาก
ติดต่อสอบถามและบริการได้เลย
นี่ขนาดยังไม่มืดนะนี่แค่เย็นๆประมาณ
ที่อาคาร จะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง
สามสี่โมง คนเยอะมากเลยครับ
น้ำมันพืชน้ำชาสินค้าตะไคร้ใบมะกรูด
นี่ โหดูโซนนี้นะครับนี่
ของน้องวัดด้วยความยินดี
นี่ทอดมัน
จึงแจกอาหารถวายพระสงฆ์
ทอดมันทอดมันปลาเห็ด
และเป็นคณะกรรมการที่มาปฏิบัติหน้าที่
โอ้นี่ดูคนนี่ครับ <coughs> นี่ปังเวอร์
ในงานเทศกาลปิดทองประจำปีพุทธศักราช
ดูคนนี่ครับดูคนเนี่ย
สองพันห้าร้อยห้กสิบแปด
โอ
จึงขอประชาสัมพันธ์กราบเรียนเรียกทราบโดยทั่วกันในวันนี้
บรรยากาศคนเยอะมากเลย
วันที่หกนี้ก็คือเป็นวันที่
นี่
เชิญหลวงพ่อไปให้พี่น้องชาวจังหวัดนครปฐม อำเภอนครชัยศรีอำเภอสำราญ
อันนี้เป็นปังเวอร์ครับปังเวอร์
ได้สรงน้ำองค์หลวงพ่อท่าจีนสู่หน้าวัด ท่าน้ำหน้าพระอุโบสถวัดไร่ขิง
นี่ นี่ร้านปังเวอร์ครับ ปังเวอร์เบเกอรี่ นี่ขนาดเป็นวันที่ยังไม่ได้เริ่มงานนะครับนี่ ถ้าเป็นวันพรุ่งนี้ <coughs> วันที่เริ่มงานนะครับก็จะมีงาน เชิญหลวงพ่อ วัดไร่ขิงหลวงพ่อวัดไร่ขิงลงแพนะครับ ลงแพ แล้วก็ ล่องแพมาจากวัดท่าพูดนะครับ นี่เดี๋ยวเราเดินเข้าโซนนี้นิดนึง นะครับ
ในการจัดงาน
โอ้นี่ก็ร้านปังเวอร์เบเกอรี่เหมือนกันนะครับ
มหากุศล
นี่
อันยิ่งใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางวัดในการจัดงานจัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนา
โอ้นี่ โอ้ นี่อันนี้ก็เป็นนมสดปั่น
เทศมหาชาติเทศสันดรชาดก
นมสดปั่นนะครับนี่ครับน่ากิน
สามพันมหาคาถา
<coughs> คนก็เยอะมากครับนี่
วันที่แปดเมษายน
คนเยอะมากเลย เดี๋ยวเราลองเดินดูโอ้โหอันนี้ร้านเห็ด <coughs> ร้านเห็ด
พร้อมที่จะขอต้อนรับท่านผู้ที่มาร่วมงานทำบุญ
เห็ดอะไรก็ไม่รู้
ที่ทำเทศเทศอยู่
<coughs> ดูคนครับ
ศาลาอเนกประสงค์
โอ้ดูเห็ดนะครับดูเห็ด
ศาลาห้องกระจกทางหน้าที่ตะวันตกพระอุโบสถ
นี่ โอ้ เห็ด
วันที่แปดเมษายน้ขอต้อนรับพุทธศาสนิกชนมาส่งความศรัทธา
โอ น่ากินมากครับ โอ้มีทุกอย่างนะ
พร้อมที่จะมาร่วม
โอ้ทุเรียนยังมีเลยครับนี่
ทำบุญกัน
ทุเรียนก็มีโหหอมมากเลย
ประกอบกัน
<coughs> ทุเรียนก็หอมมากเลย
จัดงานเทศกาลทอง ของหลวงพ่อ
เดี๋ยวเราเดินบนนี้นิดนึง
สามารถจะมาเทศเป็น
อันนี้ร้านพัน พันไก่แซ่บ
กระจก
นี่ครับดูบรรยากาศ
ของพระอุโบสถ
โอ้ลูกค้า คอยคิวกันบานเลย
ตอนนี้ก็จะมีการ
เยอะ แอดมินก็
เจริญพระพุทธมนต์
อธิบายไม่ค่อยถูกครับ ร้านคนเยอะมาก เราก็เดินพาชมนะครับ ชมบรรยากาศ นี่
ต่อไป
โอ้
นะคะน้ำไมโลไอศกรีมไมโลสโนปี้ไมโลไหมคะ
โอ้ โอ้นี่สโนปี้ไมโลนี่
ถวาย
นี่ครับ
พระไมโล แด่พระมหาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โอ้ อันนี้ร้านโอป้า
รัชกาลที่เก้า
โอป้าสิบวอน
พระบรมรา
โอป้าสิบวอนครับนี่
พระบรมราชนนีพันปี
เออ สวย โอ้นี่หน้าปลาอินทรีหน้ากั้ง โอ้เยอะแยะมากเลยทางนี้
ด้วยพระบรม
โอ้ อันนี้เปียกปูนโดนัทนี่ครับเปียกปูนโดนัท
ทุกพระองค์
นี่ทอดกันแบบ โอ้เยอะแยะมาก
ในลำดับ
อันนี้ก็เป็น ถาดละสามสิบห้า หม้อแกงถาดละสามสิบห้าสามถาดร้อย นี่ โอ้มีของน่ากินทั้งนั้นเลย นี่ครับขนม มีรสมันม่วงด้วยนะ นี่ครับ โอ้เยอะแยะมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะเดินย้อน ย้อนกลับ ด้านอีกข้าง อันนี้ก็จะมีข้าวเกรียบนะครับนี่ ข้าวเกรียบ โอ้ ข้าวเกรียบแคบหมู นี่ โอ้เยอะแยะเลยครับนี่มีของขาย <coughs> นี่ร้านนี้ก็มีสับปะรดสับปะรดทุเรียน โอ้ว้าวว้าว นี่อันนี้ก็จะเป็นพวก <coughs> ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนครับนี่ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน โอ้นี่ขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะร้านดังนะครับ ขนมเปี๊ยะน่ากินทั้งนั้นเลยครับ นี่ขนมเปี๊ยะร้านดังครับ นี่โอ้โหบางร้านคนก็ เข้าคิวรอกันแบบยาวเหยียด นะครับ คิวยาวเลย นี่ครับขายดีกันแทบทุกร้านเลยครับ นี่นี่ โรตีสายไหม สายไหมอยุธยา ครับรอคิวกัน โอ้โห อันนี้ไส้กรอกนครสวรรค์ นี่นี่ โอ้โห
ไม่รู้จะไปไหน
เนี่ย
ก็มาเข้าร่วม
ทำกันสดสด นี่ไส้กรอกครับไส้กรอก
ได้ในวันที่แปด เริ่มกันตั้งแต่วันที่แปดไปจนถึงวันสุดท้ายสิบหกเมษายน
นี่อันนี้เป็น <coughs> ขนมต้มมะพร้าว โอ้ ขนมต้มมะพร้าวเนี่ยทำกันสดๆ นี่ขนมต้มมะพร้าวอ่อนนะครับ โอ้ ร้อนๆเลยจ้ะ นี่ อันนี้ก็ลูกชิ้นครับ นี่ลูกชิ้น นี่ปั้นกันแบบสดๆนี่ครับ โอ้ครึ่งโลร้อยครับไม้ละสิบบาท นี่งานวัดไร่ขิงนะครับ โอ้นี่ยำยำผลไม้ยำมังคุด โอ้ดูดิครับ ยำผลไม้ยำมังคุด โหแซ่บ อันนี้น้ำพริกครับนี่น้ำพริกต่างๆนี่ร้านน้ำพริกครับ โอ้ น้ำพริกต่างๆนี่ น้ำพริกยายสำอางครับนี่ โอ้มี <coughs> มีหน่อไม้ด้วย อันนี้ก็มา ร้าน เพชรเจริญยิ่งขนมหม้อแกงเพชรเจริญยิ่ง <coughs> อืม นี่เราก็เดินออกมาทางด้านนอกแล้ว นะครับ ในงานก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองเดินไล่ดูด้านหน้านิดนึง นี่ครับ ร้านขนมหม้อแกงเพชรเจริญยิ่งครับ นี่ <laughs> โอ้ร้านใหญ่มาก
ของดีนครปฐม
นะครับขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณ
ลูกชิ้นหมูแท้ ลูกชิ้นหมูแท้
นี่ดูหม้อแกง
นครปฐมมาแล้วครับลูกชิ้นหมูแท้นครปฐม
โอ้ ถาดละ
สะอาด
สามสิบสี่ถาดร้อยครับ
ทอดกันใหม่ๆร้อนๆไม้ละสามบาทสามบาท
ขนมหม้อแกง นี่ครับ
สามบาทเท่านั้น
เพชรเจริญยิ่ง
เชิญน้องๆหนูๆที่เดินผ่านไป
นี่เดี๋ยวเราเดิน
หรือคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้า
ออกมาจนถึงโซนด้านหน้าที่เราเข้าไปทางด้านนู้นแล้ว
ที่อยากจะกินลูกชิ้นเชิญแวะมาชิมกันเลยก่อนนะครับ
โอ้
ชิ้นหมู
อันนี้ก็เป็นร้าน <coughs> ร้านกะละแมแม่เกด นี่ดังใน ติ๊กต็อก ดูคนนะครับคน คนรอกันยาวเลย เพชรเจริญยิ่งเหมือนกัน <coughs> นี่ครับโอ้โห คนคิวนี่แสดงว่า <coughs> คิวยาวมาก นี่ครับหม้อแกงเพชรบุรี นี่ แม่เกด โอ้ เราเข้าไม่ถึง นี่เราก็เดินมาโซน ไปด้านนอกแล้ว นี่ตรงนี้ก็จะมีเสี่ยงโชคนะครับนี่ <coughs> มีเสี่ยงโชคด้วย มีเสี่ยงโชค นี่ครับ นี่เมื่อกี้ที่เราเข้าเราเข้าจุดแรกที่เราเดินขึ้นไปคือตรงนี้ นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะนี่เราเดินมาตรงถึงจุดนี้แล้ว <coughs> งานวัดไร่ขิงนะครับ งานขายของก็มีมา หลายวันแล้วนะครับนี่ครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นของพวกขายของต่างๆนะ มีอ c เซสซอรี่ โอ้แต่ดูคนนี่เราคงไม่เดินไปเนาะคนเยอะมากๆเลยนี่ ที่โซนนี้ คนเยอะจริงๆเดี๋ยวเราเดินออกดีกว่า นี่ร้านนี้คนเยอะจริงๆเลยเนี่ย คนเยอะมาก เดี๋ยวเราเดินออก <coughs> นี่ครับ เราก็เดินมาเก็บภาพตรงนี้นิดนึง เดินเก็บภาพตรงนี้อีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปตรงนี้นะครับ นี่ มาดูแถวจุดเช็คอิน นี่ครับวัดไร่ขิงนะครับ วัดไร่ขิง นี่ วัดไร่ขิง นี่ เดี๋ยวเรามาปิดคลิปอุ้ย <laughs> นี่มี มีท้าวเวส มีจุดเช็คอิน นะครับ นี่ครับ สวยงาม <coughs> เหมือนท้าวเวสนะครับท้าวเวส นี่องค์พระเจดีย์ นะครับสวยงามมาก <coughs> นี่ครับดนตรงดนตรีเวทงเวทีเริ่มประกอบร่างแล้ว นะครับ นี่ นี่ครับแล้วก็ จะมาชมตรงท้าวเวสนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราปิดคลิปกันตรงนี้นะครับ <coughs> นี่ครับวัดไร่ขิง นี่ครับมาเดินที่งานวัดไร่ขิงนะครับ นี่ วัดไร่ขิงสามพรานนครปฐม นะคลิปนี้ถ้าชอบก็ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ลุงกับป้าพาถ่ายทำด้วยนะครับ นี่ครับ เราต้องปิดคลิปตรงนี้กัน งานวัดไร่ขิงนะครับ นี่
จอดอยู่ตรงด้านซ้ายนะ
คลิปนี้เราก็ไปเดินมา
จะอยู่ทางด้านขวา
จากตลาดเดินวน
เราจะบริ
มาหนึ่งรอบแล้ว
เท่าไหร่นะครับเราก็หยอดตู้นะครับหรือว่า
นะครับ เราไว้ค่อยเจอกันคลิปใหม่
มีโอกาสให้เรารดน้ำขอพรหลวงพ่อวัดไร่ขิงกันซะก่อน
คลิปหน้านะครับ นี่วัดไร่ขิง
นะครับ เทศกาลสงกรานต์นะครับ
นี่ อันนี้เราก็จะมา
หลายวัน
<coughs> ชมตรงนี้นิดนึง
โอกาสให้มาหลวงพ่อ
<coughs> นี่นางรำนี่ครับ
ตรงนี้เลย
ชมนางรำนี่
นะครับนะครับเราทำบุญเท่าไหร่นะครับเราก็หยอดตู้ได้ตามกำลังศรัทธา
นี่ นี่
ด้านนี้นะครับมีกองทุนให้ท่านได้ร่วมทำ
เออโอเคนะครับ
มาแล้วก็บอกได้เลยนะครับ เราจะรู้อยู่ที่วัด
ก็คลิป วัดไร่ขิง นะครับ อี พี ที่สองก็จะประมาณนี้ นะครับถ้าชอบก็ช่วยกดถูกใจ
แต่เวลาเ
กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม
ลยนะครับ
<coughs> กดกระดิ่ง
ศรัทธานะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง
ได้นะตรงนี้
ลุงกับป้าพาถ่ายทำด้วยนะครับ นี่ครับมีจุดเช็คอินเยอะแยะเลย นี่จุดเช็คอินสวยงาม <coughs> นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ นี่ครับงานวัดไร่ขิงครับนมัสการหลวงพ่อวัดไร่ขิง สามพรานนครปฐม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
มีนะครับทั้งสอง